สวัสดีครับอ่ามาพบกับเพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับอ้าวคลิปนี้นะครับแอดมินนะครับมีเก้าอี้ gaming อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับจากค่าย NUBWO นั่นเองจะเป็นรุ่น ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมอ่ะตัวนี้มีความพิเศษยังไงแล้วก็ตัวที่แอดมินเอามาประกอบเอ่อเอามารีวิวเขาเรียกว่ายังไงอ่ะรีวิววิธีประกอบให้ดูวันนี้นะครับเป็นสีนะครับเป็นสีดำล้วนแล้วก็เป็นสีที่ทำมาใหม่นะครับปรับมาใหม่นั่นเองเป็นดำ Kevlar นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเรื่องฟังก์ชันเรื่องอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะสอนวิธีประกอบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวสินค้าเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปแกะที่ตัวกล่องเขาเลยดีกว่าว่าข้างในเขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ชิ้นแรกที่เราหยิบออกมาจากในกล่องเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นขาของเขานะครับซึ่ง ตัว ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นขาเหล็กแล้วนะครับเป็นห้าแฉกนะนี่ อันนี้จะเป็นเหล็กเลยนะครับเหล็กแท้แข็งแรงแน่นอนอายุการใช้งานก็รับรองว่าห้าปีสิบปีนี่ไม่มี ปัญหาแน่นอนครับสำหรับขา อ่ะชิ้นต่อมานะครับเป็นแขน แขนของรุ่นนี้นะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็บิดหักงอได้สี่สิบห้าองศานะครับแบบนี้เลย อ่าแบบนี้แขนนะครับจะมีทั้งสองข้างนะครับ ก็คือซ้ายกับขวานั่นเองก็แบบนี้เลย อ่ะชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นหมอนนะครับเป็นหมอนรองคอนะครับตัวนี้แล้วก็นี่นะครับอันนี้จะเป็นหมอนรองหลัง นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปนะครับเป็นตัวเบาะด้านที่เรา ด้านรองหลังของเรานะครับตัวนี้เป็นเบาะส่วนบนนั่นเอง นี่ นี่นะครับที่ต้นคลิปที่แอดมินบอกนะครับเป็นสีใหม่นะครับแล้วก็ปรับมาใหม่นั่นเองก็คือจะเป็นดำแล้วก็มีลายเป็น Kevlar นะครับตรงนี้ บอกได้เลยว่าเรียบหรูดูดีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้น่าใช้มากๆสำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศนะครับที่ไม่ต้องใช้เก้าอี้ที่มีสีสันมากมายแล้วก็ให้ดูเรียบๆแบบนี้อ่าก็เป็นรุ่นนี้เลยน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นโอเคเดี๋ยวชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นเบาะในส่วนล่างนะครับของเจ้า ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ นี่นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของเบาะนะครับก็เหมือนเดิมก็จะมีลาย Kevlar นะครับทำมา ตรงขนาบข้างแล้วก็ตรงนี้นิดนึงที่เป็นลายของเขานะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอุปกรณ์ข้างในกล่องเล็กๆอีกสองกล่องที่มาในกล่องใหญ่นะครับนี่นะครับจะเป็นกล่องเล็กที่อยู่ข้างในกล่องใหญ่อีกทีนึงนะครับตัวนี้ในกล่องนี้นะครับจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับประกอบแล้วก็พวกน็อตพวกฝาพวกโช้คต่างๆนะครับจะอยู่ในนี้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละชิ้นเลยนะครับนี่นะครับก็ชิ้นแรกนี่ที่หยิบออกมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นฝาข้างนะครับของส่วนล่างที่เอาไว้ยึดกับส่วนบน แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ นี่แล้วก็จะมีล้อนะครับทั้งหมดห้าล้อนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับอันนี้จะเป็นแผงน็อตแล้วก็เป็นไขควงนะครับซึ่ง ซึ่งรุ่นใหม่ๆของ NUBWO ตอนนี้นะครับปรับมาทั้งหมดแล้วก็จะเป็นน็อตเป็นตัวแบบนี้แล้วก็มี มีแหวนมีอะไรให้เพื่อเพิ่มความ ความแน่นนะครับอ่าแล้วก็มีน็อตตัวเล็กนะครับตัวนี้จะแถมมาให้หนึ่งตัวนะครับถ้าประกอบเสร็จจะเหลือหนึ่งตัวไม่ต้องตกใจนะครับอ่าแล้วก็มีไขควงมาให้อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นพวกฝาข้างที่เอาไว้ปิดงานด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ทั้งส่วนล่างแล้วก็ส่วนบนจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับตัวนี้ นี่นะครับจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้เลยแล้วก็สุดท้ายที่อยู่ในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัวโช้คของเขานะครับนี่ ตัวโช้คนะครับถ้าเป็นของ NUBWO นะก็จะมีประกันนะครับของส่วนนี้หนึ่งปีนะครับแล้วก็มีปลอกนะครับเอาไว้ปิดเวลาโช้คยืดนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับทั้งหมดสามชิ้นแบบนี้เลย อ่ะอีกกล่องนึงนะครับที่อยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฐานนะครับที่เอาไว้ยึดโช้คนะครับกับเบาะด้านล่างนะครับอ่าก็กับเบาะล่างเบาะบนนั่นเองตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะใช้อะไรยังไงเดี๋ยวแอดมินจะสาธิตวิธีประกอบให้ในคลิปนะครับเดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการประกอบเก้าอี้นะครับรุ่น ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้เลยก็จากคู่มือนะครับก็จะมีวิธีประกอบให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บอกอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้แอดมินนะครับจะประกอบอีกวิธีนึงอ่ะเป็นวิธีทางเลือกละกันเผื่อสำหรับบางคนที่ วิธีในนี้อาจจะดูยุ่งยากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่แอดมินใช้ประกอบที่ร้าน เพื่อที่ว่าลูกค้าที่มาที่ร้านแล้วอยากให้ทางร้านประกอบให้แล้วสามารถเอาขึ้นรถได้นะครับก็เราจะประกอบเป็น สองส่วนนั่นเองก็คือส่วนล่างของเก้าอี้กับส่วนบนของเก้าอี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปยัดใส่ตรงเบาะด้านหลังคนขับได้เลยนะครับรถคันเล็กๆพวก อันนี้สันมาร์ทอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาไปได้เลยนะครับรถเก๋งที่เป็นสี่ประตูก็สามารถเอาไปได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการประกอบเลยนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ขั้นตอนการประกอบเจ้าเก้าอี้ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าล็อตที่มาใหม่ล่าสุดล็อตนี้นะครับเราถ้าเราสั่งซื้อไปนะครับจะเป็นการประกอบเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะไม่มีการประกอบส่วนใดมาให้จากโรงงานก่อนเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าท้าทายนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะเพื่อความสนุกของคนที่ซื้อไปนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรก ก็คือเราจะประกอบส่วนข้างส่วนนี้ก่อนนะครับ อ่าขันให้แน่นไปเลยนะครับสำหรับส่วนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาประกอบฝาข้างกันเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเช่นเดิมนะครับ ก็ไขน็อตสองตัวเข้าไปให้แน่นเลย โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ฝาข้างเหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนด้านข้างของส่วนล่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบเบาะด้านบนนะครับ เข้ากับเก้าอี้ส่วนล่าง ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ในการประกอบนะครับแอดมินก็แนะนำว่าให้ประกอบตรงส่วนฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่แข็ง ก็คือเวลาเราประกอบมันเก้าอี้มันจะไม่ล้มนะครับอ่าถ้าประกอบฝั่งนี้มันจะโยกได้แบบนี้ อาจจะทำให้เก้าอี้ล้มนะครับ อ่าแล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ อย่าเพิ่งไขแน่นนะครับลงไปนะ เพราะว่าถ้าไขอีกฝั่งหนึ่งถ้าแน่นเกินไป มันจะทำให้เก้าอี้ขนาดเอ่อเขาเรียกว่าทรงมันจะเบี้ยวนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ขันเข้านะครับ พอให้เก้าอี้อยู่ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกข้างหนึ่งนะครับ จะเป็นด้านนี้ โอเคก็เดี๋ยวเราจะประกอบ ฝาข้างไปพร้อมๆกับทำเสร็จเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับ กลับมาขันฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เรายังขันไม่แน่นเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าทรงตรงเนี้ย ฝั่งนี้ครับเขาจะ fix มาก็คือเราจะยึดตามฝั่งที่ fix มานะครับ เราก็จะสามารถปรับเบาะฝั่งนี้ได้นะครับ เพื่อให้มัน อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับอ่าก็จะมาขยับฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนของเก้าอี้นะครับ ที่ยึดติดกันนะครับนี่ ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ ที่จะเอาไว้ยึดกับขานะครับอ่ะ จะทำยังไงนะครับ เมื่อเราอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ขั้นตอนนะครับ การประกอบนะครับของส่วนด้านล่างนะครับนี่เป็นอย่างนี้ก็เวลาเราอยู่คนเดียวนะครับ เราก็สามารถ ยกเก้าอี้ขึ้นมาบนกล่องแบบนี้ได้เลย นี่นะครับ ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ทางร้านประกอบให้ลูกค้าเวลาลูกค้า นั่งรถเก๋งมานะครับ หรือว่ามารถคันเล็กนะครับ แล้วต้องการให้ทางร้านประกอบช่วย ก็จะเป็นวิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้ขึ้นรถคันเล็กได้นั่นเอง นี่นะครับ ก็ประกอบเลย อ่ะก็อย่าลืมนะครับ เวลาเราประกอบเก้าอี้เองนะครับ ก็ส่วนเนี้ย เราจะต้องเอาไว้ด้านหน้าเสมอนะครับ ก็เนี่ยครับ เวลาเอาไว้ก็จะไว้แบบนี้ เพื่อเวลาที่เราเอนนอนไปข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดน้ำหนักไว้นั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาประกอบในส่วนของแขนนะครับ นี่ นี่นะครับ ซึ่งแขนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นทรงแบบนี้ ก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับ ในการว่าเราจะไว้ฝั่งไหน ก็ถ้าสำหรับแอดมินนะครับ แอดมินว่าถ้าวางแบบนี้เราจะวางแขนแล้วก็มันจะรองรับมือเรามากกว่านะครับ ก็จะเอาส่วนนี้ไว้ด้านหน้า ก็จะแบบนี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็คือจะเรียบร้อยแล้วในสำหรับการประกอบเก้าอี้นะครับ ก็คือนี่จะเห็นได้ว่าน็อตจะใช้หมดทุกตัวนะครับ แล้วก็น็อตตัวเล็ก จะเหลือตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเราประกอบเสร็จทุกส่วนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ก็เดี๋ยวเราจะเป็นการประกอบเบาะแล้วก็ยกสวมกับโช้คนะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะเป็นขั้นตอนของการใส่หมอนนะครับนี่ก็ ใส่ไปได้เลย
Perfect. Perfect. Perfect.
เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนใส่หมอนเรียบร้อยทุกอย่างก็คือล็อกด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นี่ ล็อกง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับหมอนนะครับ ก็จะมีสามจุดด้วยกัน แบบนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ มาซื้อหน้าร้านนะครับ ทางร้านก็จะประกอบให้เป็นส่วนนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าส่วนที่หนึ่งที่เราจะแยกออกจากกันนะครับ นี่ก็เราจะยกอันเนี้ยไปไว้ด้านหลังเบาะคนขับได้เลย ก็ สามารถนำกลับบ้านได้ครับ ก็พอไปถึงนะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยที่จะเอาไปประกอบกับส่วนล่างก็เดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาประกอบในส่วนของ ฐานนะครับ ก็คือส่วนนี้เลย นี่ครับล้อก็เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ ประกอบล้อเสร็จนะครับ เราก็จะเอาโช้คมาตั้ง นี่นะครับโช้คของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ตั้งเข้าไปได้เลยนะครับอ่าพอได้รับน้ำหนักเดี๋ยวเขาจะลองเขาเอง แล้วก็นี่จะเป็นปลอกนะครับของเขา ก็วางไปแบบนี้เลย นี่นะครับก็เมื่อลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอากลับบ้านเรียบร้อยเราประกอบให้แบบนี้จากที่ร้านแล้วนะครับ ก็สามารถยกขึ้นมานะครับ ก็คือยกตัวเก้าอี้นะครับ นี่จะมีรูอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ เอาไปสวมกับตัวโช้คได้เลย นี่นะครับ เราก็จะยกสวมแบบนี้ได้เลย อ่านี่นะครับ แล้วก็ กดลงนิดนึงนะครับ แบบนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบเก้าอี้หนึ่งตัว เราก็สามารถนั่งได้เลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองนั่งกันนะครับ อ่านี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันของเขานะครับของ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ก็คือแขนสามารถปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถหักซ้ายหักขวาแบบนี้ได้ สี่สิบห้า องศาตัวนี้นะครับ สามารถนอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ก็คือนอนราบเลยก็เดี๋ยวจะลองนอนให้ดู นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ล้มนะครับอ่าก็จะนอนเป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นฟังก์ชันของเขานะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ มองหาเก้าอี้ gaming หรือว่าเก้าอี้ที่ใช้ในออฟฟิศอยู่นะครับ ทุกวันนี้ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ นั่งสบายแล้วก็ขาเป็นเหล็กด้วยทนทานแน่นอนสำหรับ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง จากค่าย NUBWO ตัวนี้นะครับ สีเป็นสีพิเศษด้วยปรับมาใหม่แล้วเป็นดำล้วนแล้วก็มีลายของ Kevlar นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในออฟฟิศด้วยที่ไม่ต้องการสีฉูดฉาดจนเกินไป ก็จะเป็นดำเข้มแบบนี้นะครับ ดูหรูหราไปอีกแบบนึงนะ ก็ สำหรับใครที่มองหาเก้าอี้อยู่นะครับ ก็ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็ที่เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าใครที่สะดวกเข้ามาหน้าร้านอยากจะมาลองนั่งตัวจริง อยากจะมาสัมผัสดูตัวเบาะนะครับ ว่าหนานุ่มขนาดไหนก็มาได้เลยที่ห้างเซียร์รังสิตนะครับ อยู่ชั้น สาม ตรงโซนกลาง ติดกับบันไดวนนะครับ หรือว่าพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง มาไม่ถูกยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางกันได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินต้องขอตัวก่อน ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเก้าอี้ดีๆ เก้าอี้นั่งสบายตัวนี้นะครับ NUBWO ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับผม สวัสดีครับ